สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้าน ตอนนี้ผมอยู่ที่ด่านชายแดน เขมรลาวนะที่ด่านหนองหนองนกเขียน ที่นี่เรียกว่าด่านหนองนกเขียนนะที่ฮะพี่เข้ามาที่ ด่านหนองนกเขียนออยู่ที่ แขวงตอนใต้สุดของลาวนะแขวงจำปาสัก ตอนนี้เราอยู่ที่เราผ่านด่านลาว จากที่หนองนกเขียนมาเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็มาอยู่ที่ด่านเขมรไม่ไม่รู้ว่าชื่อด่านอะไรนะชื่อด่านผมก็ไม่รู้แต่ว่าเป็นด่านของเขมรนะ อ๋อ แล้วเดี๋ยวจะออกจากด่านนี้เราเรียกรถไปแล้วเราเรียกรถแท็กซี่จากฝั่งเขมร เดี๋ยวผมจะเข้าไปเมืองสตรึงเตงกันนะฮะ ยังไงแล้วก็ฝากช่วยดูกดไลค์กดแชร์แล้วถ้ามีปัญหาอะไรช่วยติดต่อให้ทางบ้านให้ด้วยนะครับผมเข้ามาที่ เขมรนะครับ คืนนี้คือคืนวันที่สาม มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผมจะไปนอนที่เมืองสตรึงเตงที่ในเขมรนะครับ อย่างนั้นจบคลิปนี้เข้าไปถึงเมืองสตรึงเตงเนี่ยผมจะอัพโหลดไปให้ พี่น้องได้ชมกันนะครับ จบคลิปนี้แค่นี้นะฮะขอบคุณครับ